สวัสดีค่ะ FC กระแส สตอรี่ทุกท่านนะคะ คลิปนี้พามาแอบส่องนักร้องหนุ่มชื่อดังนะคะ พี่ไผ่พงศธรของเรานั่นเองที่แอบควงสาวสวยมาเที่ยวทะเลนะคะ ซึ่งไผ่พงศธรก็ได้โพสต์ไว้อยู่ใน Facebook นะคะ ถึงเวลาบ่หลายก็มีความสุขอยู่ครับ มื้อนี้พาสาวสวยมาเที่ยวทะเล นานๆจะได้เจอหน้า มาไกลมาก แม่บอกบ้านเราน่าจะมีทะเลแบบนี้เนาะ จะได้มานั่งริมทะเลกินอาหารทะเลแซ่บๆ แม่บอกสุขใจยามได้มาทะเลครับ ฮักแม่เด้อครับ #เลิฟทะเล #เที่ยวทะเล #พัทยา #แม่ทัน #วันพักผ่อน ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจาก Facebook ไผ่พงศธรไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ